นะครับก็วันนี้นะครับ วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ 5วันที่ 5 แล้วแหละวันนี้ วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ผมก็ จะมาลงคลิปไม่ยาวมากนะครับ พอสมควรประมาณสัก 20 นาที หรือถ้ายาวก็ไม่เกิน 25 นาทีนะครับ ร้านมณีอิเลกทรอนิกส์สุรินทร์ นะครับ ผมเช่นเคยนะครับ ร้านเราไม่มีเก็บปลายทางใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ผม ไม่มีปลายทางนะครับ ไม่ต้องถามมานะครับ ไม่ต้องถามมาระเดระเดลนะครับ ผมไม่มีปลายทางนะครับพี่เป้บอกมีแต่ปลายคางนะครับ ผม ก็ตามนั้นเดี๋ยวพี่เป้ให้กระดาษพี่เป้ไปลงราคาแล้วนะครับ ผม ส่วนผมก็จะมาบรรยายนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็มีนะครับสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้น่าจะลึก9นะครับ ลึก9กับ 4U นะครับผมเนาะ อ๋อหม้อดึงไฟก็มีนะครับ เจริญสุขตัวนี้ 30 แอมป์นะครับ ผมสอบถามมาได้นะครับ 30 แอมป์มีล้อนะครับ ไฟพาเล็กๆน้อยๆนะครับดวงละ150 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ ผมฮอนก็มีนะครับฮอนตัวนี้4ตูดนะครับ ผมจะมีใส่ตูดข้างในมา3นะครับ ใช้งานได้ ตัวนี้ขายอยู่ 2,000 บาทนะครับ อันเดียวนะครับ ผมขาตั้งก็มีนะครับ คู่ละ600 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ rack compact ไม่มีฝานะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก compact ตัวหนาเหนียวนะครับ ตัวนี้ขายอยู่600 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีฝาหน้าฝาหลังนะครับ สายทำไว้เยอะนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ2คูณ 2.5 สายไฟถนน ก็ต่อเป็น 100 เมตรก็ได้นะครับ 100 เมตรปลั๊กก็ 8 เมตรตัวหนึ่งนะครับปลั๊กตัวเมียนะครับ100 เมตรอยู่ 1,800 บาทนะครับ ส่วนโต๊ะนะครับ วันนี้ที่เดินเข้ามาเนี่ยมานำเสนอเป็นโต๊ะวาง mix วางเครื่องเสียงนะครับของผมจะเป็นขาปรับระดับนะครับสแตนเลสแท้นะครับ อย่างหนาไม้อัดภูเขามีมุมเหล็กนะครับ พรมดำนะครับ มีหลายราคานะครับ สอบถามมาได้ หลายราคาหลายขนาดมากนะครับ ผมอ๋อตู้แอมก็จะเป็นของ Marshall นะครับ ตัวกลางตัวขวาสุดฝั่งโน้นอ่ะนั้นไม่ได้ขายนะครับ เป็นแอมหลอดละตัวนั้นนะครับ ตัวกลางนี้อยู่ 6,500 บาทนะครับ Marshall นะครับ ตัวเล็กนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ตัวเล็กนี้น่าจะ 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ได้อยู่2,500 บาทนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเอานะครับ ประมาณนี้ตู้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ตู้ 15 นิ้วนะครับ เป็นตู้พลาสติกนะครับของ NP ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้คู่ละ 3,000 บาทนะครับ rack NPE ตัวนี้ 10U ตัวนี้น่าจะ 10U นะครับ 10U ลึก 16 17 แถวนี้แหละ ตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับผมเนาะเผื่อท่านใดสนใจนะครับอ๋อสายมาเป็นตับนะครับ กลอง CMC ก็มีนะครับ กลองทอมตัวนี้คู่ละ 3,300 บาทนะครับผมดอกลำโพงประมาณนี้เลยนะครับอยู่ในร้าน นะครับพวกตู้ PS ของ DBK ก็มีนะครับ คู่ละ 6,900 คู่ละ 7,800 นะครับแล้วแต่ รุ่นนะครับผม มีให้เลือกนะครับ ก็หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับดอก12นิ้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ800วัตต์นะครับของ Audio Device เดิมๆนะครับสวยๆตัวนี้ ดอกละ 1,200 บาทนะครับตัวนี้ดอกละ 1,300 นะครับ E12 500S นะครับสภาพแกะกล่องเลยนะครับตัวนี้ถูกกว่าซื้อของใหม่นะครับถูกกว่าซื้อของใหม่อยู่นะครับไอบ้านะครับ21นิ้วนะครับดอกละ 4,500 นะครับผม แม่เหล็ก2ก้อนไว้5นิ้วนะครับไอบ้านะครับผมมีอยู่4ดอกนะครับแม่เหล็ก2ก้อนมีอยู่2ดอกแม่เหล็ก1ก้อนแต่มันใหญ่นะครับเป็นกว้างกว่าแม่เหล็ก2ก้อนนี่ นะครับจะมีอยู่2ดอกมีอย่างละ2นะครับแต่ไว้เท่ากันนะครับ21นิ้วของ Big Boom นะครับ21นิ้วเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยนะครับดอกละ 1,500 บาทใช้งานได้ปกตินะครับ ย้ำนะครับว่า21นิ้วนะครับใหญ่ๆเลยนะครับใช้งานได้ดอกละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผม เนาะอ่ะเดี๋ยวจะมานำเสนอ พวกแหลมก็มีนะครับ WR440 WR510 นะครับของใหม่ส่วนปากก็อยู่ในลังนะครับชอบปากแบบไหนนี่บอกได้เลยนะครับตัวนี้ 2,900 บาทยังไม่ไปนะครับยี่ห้อ Fortec นะครับผมมีพี่ชายท่านหนึ่ง FC นะครับบอกมานะครับตัวนี้เสียงออกทุกช่องนะครับผม เนาะไฟก็ขึ้นปกติสวยเลย 2,900 บาทเท่านั้นค่าจัดส่งอยู่300 บาทนะครับตัวนี้จะเป็น M นะครับเคยลงครั้งหนึ่งแล้ว 8,900 บาทเป็น MOSFET นะครับ 10P นะครับ NPE เดิมๆนะครับ C2002 ก็จะอยู่ที่ราคา 7,800 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ TX 3,600นะครับแท่นละ 6,800 บาทนะครับผม เนาะนี่มี2แท่นนะครับโอ้จะมีเป็น PPS นะครับ PPS นะครับส่งเช็คบริษัทนะครับเจ้าของว่างั้นนี่นะครับอย่างมึงนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเช็คเรียบร้อยใช้งานปกติ D 5000ตัวนี้อยู่ 7,500 บาทนะครับแรงๆนะครับตัวนี้ 8,000 วัตต์โอ้วัตต์อะไรแรงแท้อ้าวเดี๋ยวถามราคามาได้ตัวนี้ก็จะเป็น XL 2002 นะครับ NPE ตัวนี้แท่นละ 7,500 บาทนะครับเดิมๆนี่นะครับ XL 4,500 ตัวนี้ก็ 3,000 กว่าบาทนะครับโฟกแลบนะครับคลิปที่แล้วก็เจอกันนะครับ 8,500 บาทนะครับมีพูดผิดอยู่หนึ่งฉากนะครับผมแจ้งไปว่า 65 อันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเป็นราคาจริงนี่อยู่ 8,500 นะครับผมตัวนี้แนะนำเลย 18 นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับผมอ๋อท่านใดสนใจนะครับแอมหน้าลายก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟเฟกต์ Alesis ก็มีนะครับมีอยู่2ตัวนะครับเนาะเอฟเฟกต์ยามาฮ่ายังไม่ไปนะครับเนาะเผื่อท่านใดสนใจนะครับ EQ DBX ปกติไหมของปี ฮะไหนว่าปกติ ชลบุรี โอ้ อ่ะโอ้เอานะครับ เดี๋ยวเช็คให้นะครับ ก็จะเป็น หลอดฟงหลอดไฟก็มีนะครับ พวกไม้สายไม้ลอยนะครับ สเปคคอนก็มีนะครับนี่ นะครับก็หลอดไฟหลอดละ100 บาทนะครับ ไม้นะครับ ตัวนี้เป็นเบต้า87นะครับ ตัวนี้ขายคู่ละ500 บาทเหลือคู่เดียวนะครับเอานะครับ ขายคู่ละ500 บาทนะครับ ถ้าส่งก็บวก ถ้าส่งก็บวก100นะครับ เป็น600รวมส่งนะครับ คู่หนึ่งตัวนี้เป็นเบต้า87นะครับผมเอา นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ SM58 นะครับ ตัวนี้SM58 ตัวนี้ไม่ได้ลงยี่ห้อนะครับ แต่เสียงดีขายดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขายเป็นคู่ก็ได้หรือจะเอาเดี่ยวก็ได้ ถ้าเดี่ยวก็ตัวละ400ถ้าคู่ก็คู่ละ700นะครับ รับเองนะครับ ตัวละ350นะครับ ก็ถ้าเอา2ตัวก็800รวมส่งให้เลยนะครับผม เรารวมส่งให้สเตย์350 บาท เช่นเคย10 เมตรนะครับ ยาว10 เมตรนะครับไมเส้นก็ยังมีนะครับนี่ไมเส้น ขายดีมากนะครับ ลูกค้าเอาไปบอกเสียงดีนะครับ บางท่านก็บอกว่าต้องเพิ่มเกณฑ์นิดนึงแต่เสียงดีมากนะครับ ตัวละ500 บาทเท่านั้นนะครับ มีค่าจัดส่งนะครับ มีค่าจัดส่งเพิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้วอยตอง8ก็มีนะครับวอยแท้นะครับนี่ วอยแท้ตัวละ120 บาทนะครับวอยใส่8877อะไรได้หมดนะครับนาโนวาขอให้แหลมเท่าจรวดตอง8ใส่ได้หมดนะครับวอยตัวละ60 บาทนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่เป้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไป ให้ดูนะครับ ตู้กับสายเล็กน้อยนะครับ ที่ ลูกพี่ผมนะครับเขาเอามาวางกองๆนะครับ ผมอ่ะอันนี้นะครับ ต่อกันเป็น100 เมตรก็ได้นะครับ2คูณ 2.5 นะครับผมนี่ เป็น ถ้า100 เมตรอาจจะเป็น1,800แต่ถ้าแยกไอ้50 เมตรก็จะเป็น900 บาทนะครับ ราคายังไม่รวมส่งนะครับ เนาะประมาณนี้เลยนะครับ2คูณ 2.5 ปลั๊กนะครับ เหมือนกับข้างในเลยนะครับ ตัวนี้เป็น4คูณ 1.5 นะครับ25 เมตร ตัวนี้800 บาทนะครับผม ก็ตัวนี้เป็น2คูณ 2.5 นะครับ25 เมตรก็600 บาทนะครับ ราคาแต่ละม้วนนี่ยังไม่รวมส่งนะครับ4คูณ 2.5 ก็ 1,000 บาทนะครับ4คูณ 2.5 สายลำโพงแท้นะครับ สเปคคอนใหม่นี่น็อตดำนะครับ ตัวนี้เป็น NSF นะครับ ก็ลงเกือบทุกคลิปนะครับ ขายดีนะครับ ทำส่งทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้เป็นตู้กลาง 15 นิ้วนะครับแหลมจรวด เป๊กใช้ได้ไหมจรวดใช้ได้หมดไหม ใช้ได้อ๋อโอเคนะครับ ตัวนี้มี2ใบนะครับผม มี2ใบนะครับ ตู้ 15 นิ้วมีตะแกรง2ใบนี่ไม่มีชุดแขวนนะครับ มาอย่างนี้เลยหูยกเป็นเหล็กนะครับ ข้างบนอย่างนี้ โอ้นี่เสยอย่างจะได้นี่โอ้จะนับเพลทอะไรใหญ่เทนะครับเดี๋ยวรอพี่เป้กำลังงมอยู่นะครับ น่าจะหมดเวลาก่อนนะครับ พี่เป้น่าจะไม่ได้ขาย รายการมิก หาใส่แต่ขยายให้ครบเดี๋ยวผมไปใส่ราคาให้มีราคาอยู่ อันนี้ยี่ห้ออะไร โฮกุโทนมาจากชลบุรีดูสิ อ่ะนะครับอ๋อให้ดูประมาณนี้นะครับ โอ้ลูกพี่ผมเอาแหลมมาใส่ตรงนี้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวให้ชมนะครับ อันนี้เป็นแหลมของตู้10 นิ้วนะครับนี่นะครับ ดังหนึ่งไม่ดังหนึ่งนะครับ มาพร้อมปาก เราจะให้ไปพร้อมปากอย่างนี้เลยนะครับนี่ให้พร้อมปากแหลมอย่างนี้เลยนะครับ ตู้10 นิ้วหน้าผ้านะครับ ตัวนี้ขายคู่ละกี่ร้อยดี ตู้10 นิ้วทรงเหมือน RCF ตู้ PS แหละเอา10 นิ้วไม่อัด15 มิล ตัวนี้เดี๋ยวสอบถามราคามาได้นะครับ ตัวนี้เอาเดี๋ยว 15 นิ้วที่ผ่านไปเมื่อกี้พร้อมฟังนะครับ พร้อมดังนะครับ ตัวนี้ขายใบละ 1,300 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่ง พร้อมดอกเลยนะครับ 1,300 บาทนะครับ คู่นี้ อันนี้นี่ท่านใดชอบไอ้ตู้ที่เป็น horn load นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ พร้อมดอก 15 นิ้วนะครับ ดอกผสมนะครับ มีทั้งกิฟมีกิฟ2ใบ หมวกกิฟนะครับ ไม่รู้ดอกกิฟหรือเปล่า ผมไม่ได้แกะนะครับ อีก2ใบไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายใบละ 700 บาทนะครับอ๋อนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ เป็นคู่นะครับ แต่ราคาคู่ละ 1,400 บาทนะครับ ไม่อัด 20 มิลนะครับ horn load เนาะอ๋อ rack มีเยอะมากนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่กองกองอยู่อ๋อโอ้นี่เลยนี่อ๋อตู้ 15 นิ้วนะครับ ของช่างต้นแถวเขตบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้จะมี 6 ใบนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่กำลังประกอบให้นะครับ ใส่แหลมจรวดตอง8ก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นปากแตร8คูณ8ก็ได้ครับ เป็นหูยกเหล็กนะครับ งาน CNC นะครับ สียังสวยอยู่ไม่มีริ้วรอยเลยแทบไม่มีริ้วรอยนะครับ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ ประกอบให้เป็นชุดนะครับ จะมีอยู่ 6 ใบนะครับ ตัวนี้อยากได้ 4 ใบก็บอกมา อยากได้ 2 ใบก็บอกมานะครับ แยก 2 แยก 4 นะครับคานแขวนมีมาให้ 2 ชุดนะครับ อยากได้ราคาไหนตัวไหนนี่แบบนี้เลยนะครับ ตู้ยังสวยๆอยู่เลยนะครับแยก 2 ใบ 4 ใบได้หมดนะครับ ตัวนี้ตู้อะไรนี่ลูกพี่ โอ้ตัวนี้เป็นเทอร์โบ 21 นิ้วฝาบนนะครับ เทอร์โบ 21 นิ้วฝาบนนะครับอ๋อเอาใบละ 500 บาทพอนี่ 21 นิ้วฝาบน ท่านจะไปตัดแปะใส่ 18 ก็ได้นะครับ เพราะใบเล็กกระทัดรัดมากนะครับนี่ทำ18 ได้เลยใบไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้อ๋อตัวนี้จะเป็น CL นะครับ CL ตู้ผีเสื้อไอ้ตู้เขาเรียกตู้อะไรอ๋อตู้ L ของปลายโชคชาลีนะครับ ตัวนี้ใบละ 1,200 บาทนะครับ แน่นๆ สวยๆนะครับ แรงๆนะครับอ๋อตัวนี้นำเสนอเป็นตัวอะไรนี่ ตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับ6ใบใบละ 1,300 บาทนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ หน้าตะแกรงมุมเหล็ก หูยกเป็นพลาสติกจับนะครับ ด้านหลังเป็นแบบไหน เดี๋ยวพาไปชมเอออันนี้ตอนนี้ตะแกรงปั๊มนี่เดี๋ยวแจ้งราคาให้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ด้านหลังอ๋อด้านหลังจะเป็นสเปคคอนแบบนี้นะครับ ตู้สวยมากนะครับ ตู้ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ใบละ 1,300 บาทนะครับอ๋อแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก่อนนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟ3โลมั้ง เบนซินสตาร์ทติดปกตินะครับตัวนี้ขายอยู่ 2,200 บาทนะครับไฟออกนะครับใช้งานได้ ตัวนี้ขายแล้วนะครับพี่ชายรอมารับเองนะครับตัวนี้เป็น Active นะครับ Active นะครับคู่ละ 6,900 บาทนะครับ Active ตัวหนึ่งภาคขยายเสียนะครับอีกตัวหนึ่งภาคขยายใช้ได้ก็ลิงก์เข้าหากันเสียงดีมากนะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้15นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับ อันนี้อะไรนี่ทั้งขาวนี่มีลูกค้าเหมาแล้วนะครับลงช่องจอมลงเขมรนะครับวันนี้ ก็จะเป็นตู้ออเดอร์9นะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มย้ำเลยว่าเป็นตะแกรงปั๊มนะครับออเดอร์9หูยกเหล็กนะครับขอบเหล็กด้านหลังจะเป็น plate หลบฝนนะครับอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้สภาพสวยมากนะครับภาพใหม่ๆสวยๆเลย ใบละ 1,000 เอา 1,400 บาทพอนะครับแบ่งเป็น อันนี้ยกเป็น4ใบนะครับตู้ SPM ดอก2244นะครับมีอยู่4ใบใบละ 5,700 บาทนะครับตัวนี้เป็นสูตรอะไรไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ ขอใบละ700 บาทพอสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยไม่รู้สูตรอะไรนะครับตัวนี้มีตะแกรงนะครับมีตะแกรงครบไหมลูกพี่ ตะแกรงน่าจะครบนะครับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับ N ไม่รู้เขาเรียกสูตรอะไร เขียนว่า N อันนี้2ใบอันนี้2ใบเอา นะครับตามนั้นเลยที่แจ้งไปนะครับราคาเถียงมาได้นะครับเปิดคลิปส่งให้ผมได้เลยนะครับ ด้านบน ด้านล่าง น่าจะไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับด้านล่างใหม่มากนะครับโอ้น่าจะคนละราคานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจำผิดข้างบนราคาต่างหากข้างล่างต่างหากนะครับผมพี่เป้เสร็จยัง ลูกพี่เสร็จยัง ลูกพี่บอกยังไม่เสร็จนะครับผมก็เดินมาทางนี้เป็น21นิ้วระห่ำนะครับ21นิ้วตู้ของระห่ำตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับมีอยู่4ใบนะครับ ขายใบละ 1,500 บาทนะครับแนะนำเลยนะครับ21นิ้วระห่ำตะแกรงปั๊มสภาพใหม่มากนะครับตู้ของบริษัทระห่ำนะครับที่ใส่ดอก21นิ้วกิฟมานะครับประมาณนี้เลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจด้านหลังนี่ก็จะเป็น21นิ้วนะครับตู้21นิ้ว เผื่อท่านใดสนใจก็ทักแชทหรือว่า add ไลน์เบอร์โทรที่ผมลงให้มาเลยนะครับ add ไลน์มาได้นะครับ อ๋อพี่เป้บอกเสร็จแล้วนี่นะครับ มีตะแกรงทุกใบนะครับนี่ ใส่ซีไปเลยลูกพี่ใส่ซีไปเลยใส่4ใบ แยก4ใครเอา3ก็แจ้งมานะครับเพราะคานแขวนมี2ชุดนะครับ แจ้งราคาไปแล้วนะครับเมื่อกี้เอาพี่เป้ได้หรือยัง ได้แล้วเอามิกเดี๋ยวผมจัดราคาให้เอากราบสวัสดีมีรักแฟนเพลงก่อนเวลาจะหมดแล้ว
มารักแฟนเพลงนะครับผมตรึมด้วยครับผมนะครับ
กระตรึมแล้วมีแดนเซอร์ไหม
<laughs> มีแดนเซอร์นะครับผม
แดนเซอร์ไม่มี
นะครับผม
แดนเซอร์ตนาบาทแดนเซอร์ตบัน
อ่ะนะครับมาด
สะได้ทิศมาดูทิศเฮ้ยู
ตัวแรกครับผมเป็น N
โอ้รั่วเลย
อะไรนะ
คราวไมโครเทค
คราวไมโครเทค
3,600ตัวนี้
นะครับผมใส่ใน
ไม่ใช่ราคา
นี่เลย
3,600นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับนี่เป็นรุ่นหน้ากาก
ครับ
3,600นะครับคราวสภาพสวยมากไหนดู
นะครับ สวย นี่ฝา
หือหล่อคลังนะลุกขึ้นมาเอ้ยปอนนางงามเอานี่ไส้ในแรงๆ
ครับผม ราคา ใส่ ในมีราคาอะไรครับ
6,800 บาทเจื้อแคปมาเลยนะครับบองเป้ว่างั้นแหละ
นะครับผม 18คันละ 3
คือ 18ข้างละ2 ดอกสบายๆชิวๆ
เลย
แนะนำเลย ตัวนี้แรงจริงครับไฟ2
แรง
step โอ้แรง
นะครับ
เห็นแต่อย่างนี้แรงจริง
แรง
ข้างละ2นี่ 6,000 กว่าบาทนี่โอ้
นะครับ
ผมว่าไม่แพงนะเอาไปดันดอกนี่
นะครับตัวนี้
6,800 บาท
เป็นคราวเหมือนกันนะครับผม
เอาตัวนี้ทำไมไม่ใส่ราคาลูกพี่
รุ่น2004ครับผมนะครับผม
2,400 อ๋อราคาอยู่ข้างในอู้ฝาสวย
ข้างในนะครับผมฝาสวยให้ดูฝาก่อน
ฝาสวยฝาสวยฝาสวยนะครับ
นะครับผม นี่นะครับ4,800
4,800 บาทเท่านั้นตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ
นะครับ นะครับ
สภาพสวยมากนะครับสำหรับสะสมเอาใครชอบหน้าคราวอย่างนี้เลยนะครับ
นะครับ นี่สวยครับ
นะครับ ประมาณนี้เลย
นาทีทองนะครับผม
จะต่อราคานะ มีโกรธนะครับผมบวกตัวละ100
นะครับผม
200เอง
ไม่มีปลายทางเลยครับ
มีแต่ปลายคาง
ครับผม
เดี๋ยว FC มุกดาหารทักมาอีกแล้ว
อันนี้ นะครับผม FC โดนอาหารนะครับ
อามี่ ของอามี่ออดิโอตัวนี้ 1,000 วัตต์แรง
ความมีโอ หมอเพลง นี่นะครับผม
แรงแรงมาเพลงจะนับอันนี้
ที่อาอยู่ไหนครับผม
อยู่ข้างในข้างในข้างในหลืบอยู่ในหลืบอยู่ข้างในเนี่ยนี่นะเขาขันน็อตอยู่ข้างๆตัวนี้ข้างละไม่รู้กี่คู่10คู่มั้งนี่
อยู่ข้างใน นะครับ โอ้ย ว้าสุดยอดเลยครับผม นะครับ
จะนับ
นะครับ
อ๋อเป็นเดิมอยู่นะครับ ข้างในเดิมอยู่
ใช้งานปกติ
ตัวนี้จะเป็น jack phone นะครับ แล้วก็จะไม่มี
โอ้
Speakon จะเป็นรุ่นก่อนของอามี่นะครับรุ่นแรกๆของเขา
ครับผม
4,500 บาทเท่านั้น 18 ข้างละ 2 สบายสบาย
ครับ
4,500 บาท 18 นิ้วข้างละ 2
ครับผม
เออเอา
นี่
ต้องบะเสรงยังไงแต่กิมดิ้ง
นะครับ M-Tech นะครับผมนี่
โมอ่ะคิด
M-Tech
อันนี้เสดยยี่ห้อเสดย
M-Tech นะครับผมนี่
M-Tech ไม่ใช่ N-Tech
M-Tech
M-Tech นะครับ
ครับผม
M-Tech
นะครับผม 1,000 วัตต์
MX 1000 ตัวนี้ 2,500 บาทโอโทเลยทำไมถูกแท้แล้ว
นะครับ 1,000 วัตต์ นะครับ 18 คาราซีได้เลยครับผม
ทำไมถูกแท้
ไม่ถูกแท้นี่นะครับใส่ในดูใส่ในแน่ดูใส่ในชัดๆแน่นๆใหม่ๆเลยนี่
ใส่ในแน่นๆแน่นๆนะครับ
นะครับเดิมยันฝุ่นเลยนะครับผม่
ที ตรงไหนถ้ามันโล่งอยากแน่นก็เอาผ้าอะไรมาใส่ฟองน้ำมายัดๆนะครับจะได้ซับเจนเจโครม
นะครับผม นะครับผม นะครับ
โอ้บ้านโอ้ยเกลมเนาะลูกพี่
<laughs> นะครับ
ฮะบ้านโอ้ยเกลมเนาะ เออไหนเดี๋ยวดูก้อนเองเอาอะไรมากินเออได้อะไร
ขนม
โอ้ได้ละมุดอ๋อนะครับ กินเปลือกละมุดอ๋อครับอ๋อ
นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนี่ ไหนอะไรนี่
ตัวนี้ Modivox
อ่านว่า โมดิวอกโมดิวอก
Modivox ST 607นะครับ
ออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับโมดิวอกนะครับผม
โอ้ย
<laughs> นะครับ
วอกวอก
นะครับผมนี่
โมดิวอกไงวอกนี่เขาแปลว่าโกหกดิลูกพี่ภาคเหนือนี่วอก
นะครับตัวนี้ แรงๆนะครับผม นะครับ 2,700 บาทนะครับผมนี่
เอ๊ะทำไมถูกแท้
นะครับ 2,700 เองนะครับราคาตามนี้เลยครับ
เออ เอ๊ะเมื่อวานผมเห็นอยู่แต่ผมไม่ได้มาเปิดดูข้างในก็เลยลงราคามั่วๆไปเอา
นะครับก็ให้ฟรีไปครับเอาไปใช้ไป
ขาดทุนไม่ว่านะครับเสียหน้าไม่ได้
นะครับ ขอได้กำไรพอ
นะครับขอให้ได้กำไรนิดหน่อยก็พอนะครับขาดทุนเราไม่ว่ากัน
นะครับผม นะครับ นะครับ
อ๋อตัวนี้ 4,500 บาท
ตัวนี้เป็นเอเทคนิคนะครับผมเอเทคนิค
เอเทคนิค 4,500 บาท
หมอเพลง55 055นะครับผม
หม้อแปลงก็ใหญ่ได้เรื่องอยู่
นะครับเป็นเฟสสเก็นนะครับผมสเก็น
ตัวนี้เป็นซิงเกิลเบอร์ใหญ่
นะครับ
นะครับ ตัวใหญ่
ไปเปิดระวังสเก็นเด้อครับผม
นะตัวนี้เดิมๆเลยเนาะ 4,500 บาท
ระวังมี นะครับ
อันนี้ก็ 18 ได้นะครับ
4,500 บาท
ค่าละ2นะครับ
นะครับผม
ตัวละ 4,000 กว่าบาทนี่ดัน 18 ได้หมดเลยเนาะท่านใดสนใจราคาย่อมเยาเอาไปเปิดฟังเพลงทุ่งนาก็ได้
ครับผม นะครับ อันนี้เป็น mix นะครับผมใช้งานปกติเลยนะครับเช็คแล้ว
โฮกุโทน
โมโกโทนนะครับหน้าตาจะเหมือนอะไรนะหน้าตาเหมือนอะไรนะ
เหมือนบาลิงเจอร์เหมือนบาลิงเจอร์เลย
บาริเจอร์นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะ
ตัวนี้ 3พารานะครับ mono
สามพารานะครับ
ตัวนี้เอฟเฟกออกปกติ mute ใช้ได้
นี่ใช้ได้สามพารากับอะไรนะเซตามอน
เอฟเฟก
นะครับผม
EQ ประบาลได้ลูกพี่
EQ ใช้ได้ครับผม boost เลยครับ boost ได้เต็มที่ได้เลยครับผม
EQ ประบาล EQ ประบาลเอฟเฟกก็ได้
ได้ครับผม
อ๋อได้หมดนะครับอ๋อ
นะครับ นะครับผม
ยกวางไปนู่น
นะครับผมอ่ะ
วาง
นะครับ Power Amp
อุสริจนาม
ตัวนี้นะครับ
2,500 บาทเองหมดเฟส
นะครับ ไม่รู้ราคาใครลงไว้ในสมุดนะครับผมก็เลยทำตามผมหมดเลย
โอ้ นะครับก็อย่างนี้แหละ
นะครับ
ถูกมั่งแพงมั่งโอ้หมอแปลง 2,500 นี่คุ้มแล้วนี่
หมอเพลง 5,000
โอ้ หมอแปลงอุจนาบ
หมอเพลง5-6,000นะครับผม
หมอแปลงใหญ่มาก
ตัวนี้ TR MOSFET นะ
1 2 3 เฟสใช่เฟสข้างละ
มอ
5คู่
ห้าคู่นะครับ
เฟสตัวนี้
2,500
18 นิ้วได้เช่นกันนะครับ 2,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับ
นะครับผม คละสองดอก
ยังไม่รวมส่ง
นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นอะไรนะ
K176
K176 K176 ด้วยนี่ดูใกล้ๆครับ D176 แล้วก็กับเป็น J56 นะครับผม J
คู่แมทของเขา J56 อยู่แล้วนะครับ K176
กับคู่แมทของเขานะครับ นะฮะ
J56 K176
นะครับ
J56 นะครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นไง
อูคาปาจะนับ ตัวนี้เดิม
เดิม
จะนับคาปาใหญ่มากนะครับ
นะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนินะครับ ผมไม่มีไฟเด้อนี่มีไฟ
ใหญ่กว่าขวด M100
แต่ใช้งานปกติ
ครับไฟเขาเอาออกใช้งานปกติ
ไฟก็ออกนะครับ
ต
ท่านัก็ไปเอา
วนี้ 2,300 บาทเอง โอ้ราคาแต่ละอย่างนี่ถ้าขายไม่ได้คลิปนี้
ครับผม
ผมจะปิดร้านหนีนะครับ
นะครับผมสำหรับ FC ร้านมีนะครับผม
ช่วยซื้อหน่อยเนาะช่วยซื้อหน่อยเนาะ
อันนี้เท่าไหร่นี่
ต้องขอร้องไหม
ครับ
ต้องขอร้องไหม
ขอร้องแล้ว FC ครับขอร้องไม่มีปลายคางเลยครับโอ้มีปลายทางแล้วครับผม นี่เท่าไหร่นะไม่มีเลยไม่เห็นเลย
อันนี้มาจากสะเดยมาจาก
มาจากชลบุรีครับ
เตไม่ใช่
ไม่ใช่บอกหาไม่เห็นเลยครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มาจาก
มาจากไหนอ่ะ
ประยุทธ์
โอ้จำไม่ได้
นะครับ
ลงราคาเท่าไหร่อะตัวนี้
นั่นแหละหาไม่เห็นครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวท่านใดสอบถามมาได้ครับในช่องเราที่เราลงนะครับช่อง
นะครับตัวนี้ นะครับ
YouTube นะครับ
ช่อง YouTube นะฮะ
มันจะมีอยู่นะครับ ที่เขียนว่ามิก
นะครับ
นี่ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้
นี่ ตัวนี้อ๋อตัวนี้
ตัวนี้แหละน่าจะเขียนผิดบ่
นะครับผม ครับผม
อ๋ออันนี้ยี่ห้อนี่ตัวนี้
ตัวนี้นี่มาจากชลบุรีนะครับผม
ตัวนี้ ตัวนี้
นี่ ตัวนี้ 900 บาทนะครับผม
900 ตัวนี้ 900อ๋อ FC ท่านใดอยากลง YouTube เข้ามาเลยนะครับเรียงหน้าเข้ามาเลยนะครับพี่สนมสุดหล่อนะครับสวัสดีครับบอง สวัสดีทเกทมบาทบองกระติงระบาดเจริญนะบาทซื้อเยอะ
นะครับ
ซื้อเยอะแยะมากมาย
ตัวนี้ นะครับสำหรับตัวนี้ใครอยากได้ทักมานะครับผมหาราคาไม่เห็นเลย
งานเยอะ อันนี้หม้อแปลงเจอไหม
หมอเพลงมาจากชลบุรีก็อยู่ครับผม นะ
เอ๊ะตัวนี้ไม่ใช่ชนอยู่นี่ตัวนี้ติดกล่องมาอยู่ในกล่องใช่ไหม
ไม่ครับตัวนี้ไม่ได้อยู่ใน
ตัวนี้อยู่ในลังอ่ะที่พร้อมกับตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
นะครับ
มันจะเป็นสองตัวเนี่ย mix สองตัว พร้อม rack นะ rack compact ใน mix สองตัวอยู่ไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวลงราคาให้ไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่ข้ามพันอยู่แล้วไม่ข้าม
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่แพง 900 บาทนะครับ
900 บาทก็ได้มีบลูทูธ
อ่ะ นะครับ
มีบลูทูธ USB บลูทูธไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่าสอบถามมาได้ตัวนี้ก็มีบลูทูธ 900บาท
ครับผม ตัวนี้ใช้ได้หมดเลย
ตัวนี้สภาพสวยนะครับมีกล่องมาหนูกล่องโนตรอ้
นะครับ ใช้ได้หมด อันนี จะเป็น delay เดี๋ยวครับเอฟเฟกจะเป็น delay echo นะครับผม delay นี่ reverb นะครับนี่
สั้นยาวอ่ะ
สั้นยาวนะครับ
เอาออกเลยเอาเปิดหม้อหน่อยดิ1,900 MKC 1,900 บาทไม่เป็นไร
นะครับผม นะครับ
ดังระมงระมังนิดนึงก็ไม่เป็นไรมาตกใจมานั่งมองก็
นะครับ แต่ 1,900นะครับเขาดูไส้ในนะครับผมนี่นะฮะว้า
ไอ้นิดนึงสนอมเตอร์ 1,900 ตัวนี้ก็เตอร์เฮฟเลยได้ลองเมื่อวาน
นะครับ 1,900 นะครับ นะครับ
ใช้ได้เลย PA 1301 1,900 บาท
ใช้ได้นะครับ มี ซีทักมานะครับผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะผมเช็คแค่ยังไม่เสร็จนะครับ
MKC นะครับน่าจะ 1,900 1,900นะครับตัวนี้เจาะใส่
9แล้วครับนะครับผม
Speakon ให้ด้วยนะครับ
นะครับผม นะครับ
ก็สะดวกสบายในการใช้งาน
นะฮะ
เช่นเคยตัวนี้บะเบยเฮ้ยนี่ฮ่า
เช่นเคย นะครับ
บะจรุงใจเฮ้ย
ใครเอาทำหักตัวไหน้นะ
จริงน้องโนเมืองเกรอ โอ ลูกพี่
นะครับ
อ่ะตัวนี้
ตัวนี้
2,900 บาท
2,900 บาท
ยามาฮ่า
นะฮะ
เป็น power mix นะครับตัวนี้มีบลูทูธ
นะครับ ลืมเปิดไส้ในครับผม
USB นะครับเอฟเฟก16 DSP นะ16 โปรแกรมนะครับ
ครับ
ไมค์เสียบได้4ช่อง ตัวนี้ บอกเลยของยามาฮ่า
ใครทำไปไหนเนาะ
นะครับ 2,900 บาทนะจ๊ะ
นะครับตอนนี้ลืมเปิดไส้ในครับผมวัว
อ๋อเปิดหม้อมา
นะครับ เปิด <laughs> ลืมไขนะครับผมว่านะครับ
เรื่องความมีตู้อ้อยลูกพี่
เราดูไส้ในให้ครับ
ไอเรื่องความมีตู้อ้อยเลยไอเรื่องความนี้บอกเลยว่าความที่หนึ่งครับผมงานก็ทำไม่เรียบร้อยเอาเป็นว่าหน้าน้ำเงินนะครับเป็นหน้าน้ำเงินอะคริลิก
นะครับ นะครับผม นะครับ 1,200
1,200 บาท นี่โฮนิกจะนับนะครับ volume สีขาวนะครับ
เออเด็กกินอับ สีขาวมีไฟนะมีไฟกระปอบไปปอบ
นะครับ ไฟมีแผลบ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 นะครับเนาะ
นะครับผม นะครับไม่เป็นไรทักมาดูไส้ในดู
1,200 บาทยังไม่รวมส่ง
นะครับ
เมกะเทคมีอยู่ 3ตัวตัวละ
เมกะเทค นี่อัน
1,100 บาท
นี้ high mid low
มีราคาเท่ากัน sub มี
นะครับนะครับ
2ไอ้กลางแหลมมีกลางแหลมมี1 ตามนั้นแหละ DBX
กลางลำหนึ่ง กับ อันนี้ ตัดไฟนะครับไม่ใช่ cross นะครับผม 1,100 บาทนะครับมี delay 1 2 3 4 8นะครับผมนี่ใช้งานปกติ
นะตัวนี้ วนตรงเป๊ะ
เป๊ะ
ตรงเลยตรงมาเปื้อนมารวย
นะครับ นะครับ นะครับ
ธนากรใส่เข้าไป
ธนากร
1,800 บาท
1,800 บาทนะครับ
1,800 บาทนี่ไม่แพงเลยนะครับจะบอกให้ตัวนี้มีวัดโวลต์วัดแอมนะครับวัดโวลต์วัดแอม
ครับ นะฮะ
เอฟเฟกของโปรยูโรผมใส่ราคาไปแล้วนี่เมื่อวาน
โปรอยู่ นะครับ
1,100
นะครับผม
เอาแค่นั้นแหละ
1,100ได้ไหมครับ
1,100พอไม่ได้บอกว่า1,100ก็1,100ดิ
นะครับ
เย่
ผมใส่1,100พอ
ปะเกจนู่นให้ใส่ 1,100พอนะครับ
นะครับผม นะครับผม1,100ไม่ได้นะครับ
อ่ะ โครสเลยนี่
ครอส
JXL
JL ตัวนี้2ทางได้3ทางได้นะครับผมนี่จะมี
700 บาท
700 บาทพอนะครับ ATS 800นะครับ แล้วก็นิวเคลียร์อะไรนะ
นิวเบก
นิวแบ็กนะครับ800 บาท VDX
DBX 900 Modify 800 บาทนะครับ Modify เสียงดีแต่ว่าก็ค่อนข้างจะเก่ากว่า
900 บาทนะครับ Modify 800 บาทนะครับผม เสียงดี
DBX นิดนึงก็เลยโลราคา
แต่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับผมทำให้ใหม่
เดี๋ยวอยากได้สวยๆบอกเดี๋ยวเปลี่ยน volume ให้นะครับบวกราคาอีก
นะครับผม
3,500 นะครับ
นะครับผม
แล้วบวกเยอะหน่อย
อันนี้ ไมโลยนะครับ
ไมลอย 2,700 บาท
2,700โซ24D สี่เสาเด้อ
สี่เสา
สี่เสา
บุญตะซอรเนาะไกลแมวบางปูนยิงข้างเขมรกรม
บูดซอด นะครับ นะครับ
เนาะกัมพูเชียเนาะสดับเนเนาะ
นะครับ บาท
ตะซอรบูนบาดบูนจึงบูนจึง
นะครับ ปูจึง
เดินมันจะปุ๊บเต้
นะครับ นะครับ
เดินไม่สะดุด
นะครับผม
นะครับมีสี่ขาถ้าสองขานี่จะปุ๊บกับมุ
นะฮะ นะฮะ
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่านี่แบ็กเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ EQ นะครับผม800
800
บาทสไลด์สั้นหนึ่งชั้นนะครับผมนี่
Modify 800
เหมือนว่า800นะครับ NTS
ATS 1,000
สไลด์สั้นสองชั้นนะครับใช้งานปกติ 1,000 บาทนะครับ
1,000
DBX นะครับ
DBX 1,900 บาท
1,900 บาทใช้งานปกตินะครับ
JXL
JXL นะครับผมเท่าไหร่นี่นะครับ
ตัวนี้มันมีปัญหาช่องอะไรนะที่ยกขึ้นแล้วแต่ซอส 40K
40 เฮิร์ตนะครับ
40 เฮิร์ตอ๋อ
แต่ถ้าเอาไว้แฟลตอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ
40เฮิร์ต อ๋อ
ครับผม
เอาถูกๆแล้วกันเอา
ถูกๆแล้วกันพันเท่าไหร่
เยยี่ไม่ต้องถึงพันเราขอแค่800พอ
อ่ะตัวนี้นะครับ
โทษครั้งอันนี้
800นะครับ FC ทักมา
800 ยังไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง100 บาท
8,000หรือ800โอ้800 นะครับ
800 800ยังไม่รวมส่งค่าส่ง100 บาทค่าแพ็ค
นะครับ
3,500 นะครับผมตามนั้น
นะครับผม นะครับ
จะนับ
แรกก็ขายเด้อ
แรกนี้ล่ะแรกนี้ 2,200 บาท 2,300เอาตัวนี้
2,000
2,300 นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 8 U
8U
8 U
8U ลึก 16 8U ลึก16 2,300 บาท
16 นะครับ อันนี้นะครับ2 4อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 8 U กันไหม
3 8อะไรอันนี้ 3 3 3อันนี้6แล้ว 6 7 8 9 10 10 U ลูกผี
9 6 10 U นะครับมีฝานะครับมีฝาด้วย
10U Compact นะครับ
คอมเพลนะครับ
ลูกค้า ทำสีดำมาให้แล้วนะครับ
นะครับ <laughs> สี
เป็นเปลือกส้มนะครับตัวนี้เป็นเปลือกส้มมีเนียมนะครับแต่เขาชอบสีดำนะครับ
เดือดส้มนะครับแต่เขาทำสีใหม่ นะครับ
สุดยอดเลยนะครับตัวนี้ขาย
นะครับ
2,000 ต้นๆเช่นกันนะครับ
นะครับผม อันนี้ขายไหมครับนี่
อันนี้ขายเอา
เนี่ย
1,700 1,700 1,700ขายเล่นๆ NT
1,700 นะครับผมมาเอาด้วยครับ1,700นี่สวยๆนะครับเอาไปใส่อะไร
รอครั้ง
ใส่ไมโลยใส่เครื่องปรุงได้นะครับผมนะครับอ่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ซื้อวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม
26 นาที 27 นาทีแล้ว
นะครับ โอ้ทำไมเร็วแท้แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ครับ
ผมเดินจบไปรอบหนึ่งแล้วลูกพี่เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับตรงนี้ไม่มีกระเจ้าเจ๊นะครับผม
ก็
network ก็ไม่มีอะไรไม่มีไมค์ก็ไม่ได้ใส่นะครับ
ก็ผมเดินให้ดูแล้วไหมเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่นะครับเดินให้ชมแล้วก็เอาเป็นว่าร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับส่งท้ายหน่อยนะครับมีแต่ปลายคางกับมุเลยบัตรถามมาเรื่อยๆนี้โดนแน่นอนนะครับ
อ๋อเดินดูแล้วครับผม งั้นก็ นะฮะ
ท่านไม่ได้ของไม่พอโดนผมบล็อกไลน์อีกนะครับผมตามนั้นแหละพี่เป้กราบสวัสดีก่อน
ครับผมสวัสดีครับผม
เรียบร้อย